โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ชนิดพืชกล้วยน้ำว้า อำเภอบางกระทุ่มขึ้นชื่อเรื่องการแปรรูปกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยตาก มีกล้วยตากหลากหลายรูปแบบ รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ อำเภอบางกระทุ่มตั้งอยู่ตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดโดยตรง ค่าความเข้มแสง 4-5 กิโลวัตต์ต่อวัน ได้รับแสงแดดนาน 6-8 ชั่วโมง อุณหภูมิเฉลี่ย 32 องศาเซลเซียส จึงเหมาะกับการทำกล้วยตาก เคล็ดลับของกล้วยอำเภอบางกระทุ่ม คือภูมิปัญญาการบ่มกล้วย 1. วิธีทำให้กล้วยสุกพร้อมกันครั้งละมากๆ โดยการใช้ผ้ายางคลุมกล้วยไม่ให้ลมเข้าออก 1 คืน วิธีนี้จะทำให้กล้วยสุกพร้อมกันโดยไม่ใช้แก๊ส เคล็ดลับที่ 2 คือการบ่มกล้วยตาก ขณะที่ตากกล้วยในตอนกลางวัน ตอนกลางคืนจะต้องเก็บกล้วยมากองรวมกัน เป็นการบ่มกล้วยให้เกิดน้ำต้อย น้ำต้อยคือน้ำหวานที่ออกมาจากกล้วยสุก การบ่มนี้จะมีกลิ่นหมักจางๆ เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของการทำกล้วยตากในอำเภอบางกระทุ่ม กล้วยตากเก็บไว้ได้นาน เป็นการถนอมอาหารและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกล้วยน้ำว้าในพื้นที่กล้วยน้ำว้าที่เหมาะกับการทำกล้วยตากได้แก่ พันธุ์มะลิอ่อง พันธุ์นวลจันทร์ พันธุ์ปากช่อง พันธุ์พื้นเมืองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่ใกล้เคียง จุดเด่นของพันธุ์เหล่านี้คือไม่มีเมล็ด เนื้อหวาน ใช้พันธุ์กล้วยน้ำว้าไส้ขาวและไส้เหลือง จะไม่ใช้กล้วยน้ำว้าไส้แดง กล้วยน้ำว้าเมื่อทำเป็นกล้วยตากจะเหลือน้ำหนัก 25% อำเภอบางกระทุ่มมีพื้นที่ปลูกกล้วยประมาณ 2,500 ไร่ ผลผลิต 800 กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งหมดจะได้ 2 ล้านกิโลกรัมอำเภอบางกระทุ่มมีโดมอบกล้วยพลังงานแสงอาทิตย์ประมาณ 169 โดม ลองคำนวณเพียง 100 โดม 1 โดมตากกล้วยได้ 1,700 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ 100 โดมต้องใช้กล้วย 170,000 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ 1 เดือนตากกล้วย 3 ครั้งต่อโดม ต้องใช้กล้วย 510,000 กิโลกรัม อำเภอบางกระทุ่มมีโรงงานกล้วยตากหลักๆประมาณ 5 ราย ต้องใช้กล้วยน้ำว้าเดือนละไม่ต่ำกว่า 10 ตันต่อโรงงาน จึงเป็นสาเหตุให้ต้องนำเข้ากล้วยน้ำว้าจากต่างพื้นที่ ลองมาพิจารณา pain point กล้วยน้ำว้า 1. ความคุ้มค่าการใช้ประโยชน์ที่ดิน หากทำนาจะมีรายได้ 2-3 ครั้งต่อปี แต่การปลูกกล้วยน้ำว้ามีรายได้เพียง 1 รอบต่อปี 1 กอสามารถไว้หน่อได้ 3 ต้น สามารถเก็บผลผลิตได้ 2-3 ครั้ง แต่การปลูกกล้วยต้องรับความเสี่ยงจากสภาพอากาศร้อนและแล้งขึ้นทุกปี ได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หากเกิดโรคตายพาย โรคเหี่ยวกล้วย โรคจากเชื้อราต่างๆ ทำให้ผลผลิตยิ่งลดลงอย่างมาก 2. กล้วยไม่มีโครงการช่วยเหลือเหมือนข้าว การรณรงค์เพิ่มพื้นที่ปลูกกล้วยจึงยากมากในพื้นที่ราบแบบอำเภอบางกระทุ่ม ปัจจุบันอำเภอบางกระทุ่มจึงไม่ใช่แหล่งปลูกกล้วย แต่เป็นแหล่งผลิตกล้วยตากมากที่สุด 3. เมื่อคนรุ่นเก่าที่ปลูกกล้วยเสียชีวิตไป ลูกหลานคนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนพื้นที่มาทำไร่อ้อย เนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสมกับการทำนาอยู่แล้ว จึงไม่ได้เปลี่ยนมาทำนา พื้นที่ทำนาก็ไม่ได้เปลี่ยนมาปลูกกล้วย นอกจากจะเพิ่มพื้นที่ปลูกกล้วยตามขอบบ่อริมคลองเป็นต้น 4. ปัญหาจากขั้นตอนการปลูกกล้วยในต้นทางที่ไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินเหมือนพืชอื่นๆ ไม่มีระบบน้ำอย่างสม่ำเสมอ ปล่อยให้กล้วยเล็กไม่ได้น้ำหนักขายไม่ได้ราคา อย่างน้อยกล้วยน้ำว้าต้องมีน้ำหนักหวีละ 1 กิโลกรัมขึ้นไป ไม่มีโรคและแมลง ดังนั้นเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยจะต้องพัฒนาทั้งตนเองและผลผลิตให้ได้ตามความต้องการของผู้รับซื้อ 5. เมื่อตากกล้วยเสร็จแล้ว หากเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเพียง 1 เดือน กล้วยตากจะเปลี่ยนจากสีเหลืองทองเป็นสีดำ ไม่น่ารับประทาน pain point เกี่ยวกับกล้วยตากเคยถูกแก้ไขด้วยนวัตกรรมมาครั้งหนึ่งแล้ว ในเรื่องการตากกล้วย ในสมัยก่อนตากแบบธรรมชาติ พบปัญหาเรื่อง ลม ฝน ฝุ่นละออง แมลง การตากดูไม่สะอาด ถูกแก้ปัญหาโดยใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจกที่เรียกกันว่าพาราโบลาโดม สามารถย่นระยะเวลาการตากกล้วยจาก 7 วันเหลือ 4 วัน ทำให้การตากกล้วยดูสะอาดถูกหลักอนามัย และใช้มาจนถึงปัจจุบัน ขายกล้วยอย่างไรให้มีราคาและรายได้สูงสุด กล้วยดิบขายส่งกิโลกรัมละ 5-12 บาท ขายปลีก 15-25 บาทต่อหวี พันกล้วย 15-20 บาทต่อหน่อ แปรรูปเป็นกล้วยตาก กิโลกรัมละ 120-200 บาท กล้วยฉาบกล้วยอบเนย กิโลกรัมละ 150-200 บาท กล้วยบ่มไวน์กิโลกรัมละ 667 บาท กล้วยเคลือบรสต่างๆ เช่น รสช็อกโกแลต ชาเขียว อัลมอนด์ สตรอเบอรี่ กิโลกรัมละ 750 บาท โปรไบโอติกกล้วยตาก กิโลกรัมละ 1,000 บาท กระเป๋าจากใยกล้วย ใบละ 1,500-3,000 บาท อำเภอบางกระทุ่มได้จัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ เพื่อชี้แจงโครงการต่อคณะทำงาน หลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้าน สินค้าเกษตรมูลค่าสูง และแผนพัฒนาโครงการด้านการเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านและแผนธุรกิจเกษตร หมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการ หมู่ 7 บ้านบึงเวียน มีประชากร 510 ราย มีพื้นที่การปกครอง 1,473 ไร่ มีพื้นที่ปลูกข้าว 932 ไร่ มีพื้นที่ปลูกกล้วยน้ำว้า 12 ไร่ มีกลุ่มเกษตรกร 1 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านบึงเวียน มีสมาชิก 50 ราย ผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าได้แก่กล้วยตาก กล้วยม้วนแผ่น กล้วยบ่มไวน์กำลังการผลิตกล้วยตาก 750 กิโลกรัมต่อเดือน หมู่บ้านได้กำหนดกลยุทธ์ในการส่งเสริมพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ดังนี้ 1. อำเภอบางกระทุ่มถิ่นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ดังนั้นสามารถเพาะพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องจำหน่ายได้ 2. พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย เน้นหยิบทานสะดวก เหมาะเป็นของฝาก แสดงให้เห็นถึงสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น 3. เพิ่มการแปรรูปอื่นๆ เพิ่มความหลากหลายผลิตภัณฑ์ เช่นน้ำพริกกล้วยตาก น้ำพริกกล้วยตากสามารถใช้กล้วยลูกเล็กได้ ใช้กล้วยที่ไม่ได้ขนาดหรือกล้วยตกเกรดมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ใช้ความหวานจากกล้วยแทนน้ำตาล จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของน้ำพริกสายสุขภาพ และยังมีเครื่องดื่มโปรไบโอติกจากกล้วย ไซรัปกล้วย หากในอนาคตสุราพื้นบ้านเปิดกว้าง การทำไวน์กล้วยก็น่าสนใจ 4. ตลาดต่างประเทศมีความต้องการสินค้าโอท็อป 5. เทรนด์สุขภาพผู้บริโภค นิยมทานอาหารที่มีประโยชน์ สินค้าออร์แกนิก ดังนั้นการทำผลผลิตให้ดี เช่น กล้วยสุกลูกสวย รสหวานไร้เมล็ด หากขายปลีก ขายเป็นหวี จะได้ราคาดีกว่าขายส่งแน่นอน 6. สร้างเอกลักษณ์ของกล้วยตากอำเภอบางกระทุ่ม เช่น กล้วยบางกระทุ่มต้องไม่มีเมล็ด กล้วยลูกเล็กพันธุ์มะลิอ่อง 7. เพิ่มช่องทางการจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันมีแพลตฟอร์มจำหน่ายออนไลน์เปิดกว้าง ลูกค้าเข้ามาดูได้ไม่จำกัด แพลตฟอร์มที่นิยมคือ Shopee Lazada Facebook Instagram Twitter TikTok Line ขายออฟไลน์ เช่น จำหน่ายตามตลาดนัดสินค้าเกษตรกร ห้างสรรพสินค้ากลุ่มบูธสินค้าท้องถิ่น 8. พัฒนาสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ 9. หากรัฐบาลมีการส่งเสริมและสนับสนุนพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่น คาดว่าคนจะกลับมาปลูกกล้วยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่รกร้างริมคลอง เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้าน สร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกร แผนพัฒนาสินค้าเกษตรมีดังนี้ Project Idea กิจกรรมที่ 1 พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ปีนี้คือน้ำพริกกล้วยตาก พัฒนาศักยภาพเกษตรกรเรื่องการแปรรูปกล้วยแบบอื่นๆ ออกแบบแพ็กเกจน้ำพริกกล้วยตาก แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์พื้นถิ่นอำเภอบางกระทุ่ม กิจกรรมที่ 2 ยกระดับกระบวนการผลิตและการแปรรูปบนฐานเทคโนโลยีและนวัตกรรม จัดหาฉลาก GDA โภชนาการประจำสินค้ากล้วยบ่มไวน์พัฒนาสินค้ากล้วยบ่มไวน์ให้มีรสชาติ รสสัมผัส กลิ่นไวน์ให้เด่นชัด ถูกใจลูกค้า กิจกรรมที่ 3 เสนอของงบประมาณ โครงการระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับห้องเย็น เพื่อใช้เก็บกล้วยตากจากกระทรวงพลังงาน เมื่อมีห้องเย็นทำให้ผู้ประกอบการสามารถรับซื้อกล้วยจากเกษตรกรได้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องการตากกล้วยแล้วไม่มีที่เก็บ หรือกลัวว่ากล้วยจะเปลี่ยนเป็นสีดำกิจกรรมที่ 4 จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ภาพโฆษณา กล้วยตาก กล้วยบ่มไวน์โปรไบโอติกกล้วยตาก น้ำพริกกล้วยตาก เผยแพร่บนโซเชียล และออกบูธประชาสัมพันธ์ ควบคู่ไปกับการจำหน่ายกล้วยตากบางกระทุ่ม ให้ทราบถึงผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ สินค้ามูลค่าสูงของอำเภอบางกระทุ่มคือกล้วยตาก เพราะจุดแข็งของอำเภอบางกระทุ่ม คือมีโดมพาราโบลาจำนวนมาก มีชื่อเสียงและความชำนาญเรื่องการตากกล้วยอยู่แล้ว เป็นแหล่งจำหน่ายกล้วยตากมากที่สุด และแหล่งผลิตกล้วยตากส่งให้กับบริษัทนำไปสร้างแบรนด์ของตัวเอง แค่ตากกล้วยอย่างเดียวก็สร้างมูลค่าสูงถึง 132 ล้าน6แสนบาทต่อปี Gain Point เกณฑ์คือการคาดหวังสร้างคุณค่าเพื่อพัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ต้นทาง การลดต้นทุนการผลิต เรื่องการเก็บรักษากล้วยตาก ลดต้นทุนค่าไฟโดยเปลี่ยนมาใช้ห้องเย็นพลังงานแสงอาทิตย์ จะช่วยลดต้นทุนการเก็บรักษาคุณภาพสินค้า ปลายทาง ต้องเพิ่มการพัฒนาแพ็กเกจและการบรรจุภัณฑ์กล้วยตาก ที่สามารถรักษาสภาพกล้วยตากให้มีสีเหมือนกล้วยตากใหม่ตลอดเวลาปรับเปลี่ยนพื้นที่การทำเกษตรมูลค่าต่ำที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่ ไปสู่การปลูกพืช เลี้ยงปศุสัตว์ และการประมงที่มีมูลค่าสูง การใช้พื้นที่เท่าเดิมแต่สร้างรายได้เพิ่มขึ้น การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาพัฒนาในพื้นที่ เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีความมั่นคงในอาชีพการเกษตร